รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
เมื่อคุณทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พระเจ้าจะเข้ามาช่วยคุณ พระองค์จะส่งทูตสวรรค์มาช่วยคุณ คุณจะไม่มีแม้แต่กลิ่นควันหรือหลักฐานที่บอกว่าคุณได้ผ่านเวลาที่ยากลำบากมา ฉะนั้นเลือกตัดสินใจในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะต้องทนทุกข์ในระหว่างที่คุณทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณก็จะต้องทำสิ่งดีนั้นต่อไป เพราะสิ่งสำคัญสิ่งแรกที่คุณจะยึดมั่นก็คือพระเจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ที่ฉันจะสอนพระวจนะของพระเจ้า และฉันเชื่อว่าชีวิตของคุณและฉันจะเปลี่ยนไปด้วยพระวจนะ เพราะมันเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจที่อยู่ในนั้น พระเยซูเป็นพระวจนะที่เกิดจากเนื้อหนังที่อาศัยอยู่ท่ามกลางเรา และพระวจนะของพระเจ้า ก็ได้บอกให้เราว่าเราควรใช้ชีวิตยังไง และถ้าเราเชื่อฟังและทำตามแล้ว เราก็จะมีชีวิตที่ดี แม้จะไม่ใช่ชีวิตที่ไร้ปัญหาทุกอย่างแต่พระเยซูตรัสว่าพระองค์จะไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งท่านเลย ฉะนั้นแม้ว่าเราอยู่ท่ามกลางปัญหา พระองค์ก็ยังคงอยู่กับเราเพื่อช่วยเรา เอาล่ะในตอนที่แล้ว ฉันได้เริ่มสอน และวันนี้เราจะมาดูต่อในหัวข้อ ทางเลือกนั้นเป็นของคุณ และเราได้พูดถึงความสำคัญ ของการตัดสินใจ ที่จะมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของเราที่สิ่งที่เราไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น ที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้น มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีและมันเป็นสิ่งที่ยาก การตัดสินใจที่เราทำในช่วงเวลานั้น ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดที่เราจะทำได้ในชีวิตของเรา เราได้เห็นตัวอย่างชีวิตของดาเนียล ชายหนุ่มที่เราได้อ่านในพระคัมภีร์ ที่เขาได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องระหว่างที่อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และมันก็ได้ส่งผลดีให้กับชีวิตของเขา และพระเจ้าก็ได้อวยพรเขาให้อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าชั้นสูง การตัดสินใจที่คุณและฉันเลือกที่จะทำในวันนี้ จะส่งผลถึงวันพรุ่งนี้ และทางเลือกบางอย่างอาจจะส่งผลต่อ ชีวิตทั้งชีวิตของคุณ ในตอนที่แล้วฉันได้พูดเกี่ยวกับ สิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงที่มืด ที่มืดนี้เปรียบเสมือน เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เป็นช่วงเวลาที่เราไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรามองไม่เห็นทางออก เราไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร แต่พระคัมภีร์ได้บอกว่าสิ่งที่เรากล่าวแก่พวกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวในที่แจ้ง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ในเวลาที่ยากลำบาก ที่ฉันได้เห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ฉันได้เห็นคุณค่าของการเรียนรู้ไม่ต้องกังวล ฉันกำลังแบ่งปันสิ่งเหล่านี้กับคุณ แต่ฉันแบ่งปัน จากประสบการณ์ของฉัน และนั่น ก็เป็นสิ่งที่มีพลังเมื่อมีคนมาแบ่งปันกับคุณจากชีวิตของเขาไม่ใช่แค่อ่านจากในหนังสือ และในอิสยาห์บทที่ 45 ข้อ 2 และ 3 ได้พูดถึงทรัพย์สมบัติในที่มืด ที่มันก็ชวนให้เราคิดว่า ถึงแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือมืดมนมันจะมีทรัพย์สมบัติ ที่เราสามารถดึงเอาออกมาได้และฉันไม่รู้จักใครที่ไม่ชอบทรัพย์สมบัติ และบางครั้งฉันก็สงสัยว่าทำไมคนที่ดีต้องเจอกับปัญหา ถ้าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เขาไม่ควรจะเจอกับปัญหาแต่เขาควรจะได้รับการอวยพรตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ ในอิสยาห์บทที่ 50 ข้อ 10 ใครบ้างในพวกเจ้าที่เกรงกลัวพระยาเวห์และฟังเสียงผู้รับใช้ของพระองค์ คือคุณไม่ได้หวาดกลัวพระเจ้าแต่คุณมีความยำเกรงและคุณให้เกียรติพระองค์ คุณเชื่อในพระคำของพระเจ้าและเชื่อในสิ่งที่พระองค์พูดนั้นเป็นจริง ค่ะ ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น และฉันเชื่อว่าคุณหลายคนก็เป็นเหมือนกันที่ฟังเสียงผู้รับใช้ของพระองค์ ฟังดูแล้วเหมือนบางคนกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องที่เขามีความเกรงกลัวพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังพระองค์ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังเดินในความมืดแทนที่จะเดินอยู่ในความสว่างใครบ้างในพวกเจ้าที่เกรงกลัวพระยาเวห์และฟังเสียงผู้รับใช้ของพระองค์เขาผู้ดำเนินในความมืดและปราศจากความสว่างแต่ยังวางใจในพระนามของพระยาเวห์และพึ่งอาศัยพระเจ้าของเขา ฉะนั้นคุณสามารถเป็นคนดีได้และคุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ก็ยังเจอกับปัญหาที่เข้ามาโดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดและอาจจะเป็นแผนงานของมารทำผ่านคนคนหนึ่งที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกและทำให้คุณเจ็บปวด หรือมันอาจจะเป็นภัยธรรมชาติที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคุณ อย่างที่ฉันได้บอกไปในตอนที่แล้ว ที่พายุพัดเอาหลังคาบ้านไป แต่ในช่วงเวลาแบบนั้น เราต้องมีความแน่วแน่เหมือนที่ดาเนียลทำที่จะไม่ทำตัวของเขาให้เป็นมลทิน โดยการยึดมั่นในคำสัญญาที่ให้ไว้กับพระเจ้า ให้คนนั้นวางใจและพึ่งอาศัยด้วยความมั่นใจในพระเจ้า เอาล่ะ พระคัมภีร์ได้พูดถึงการทนทุกข์เพราะเห็นแก่ความชอบธรรม แล้วไม่มีใครอยากจะพูดถึงเรื่องการทนทุกข์ แต่นั่นก็เป็นคำที่ใช้มากเหมือนกันในพระคัมภีร์ เราก็จะเป็นคนที่หลอกตัวเองถ้าเราพยายามเลี่ยงในสิ่งที่เราไม่อยากได้ยิน เพราะถ้าเราไม่เรียนรู้มัน และเมื่อเราเผชิญหน้ากับมัน มันก็จะเป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่า ถ้าเราเรียนรู้มัน ฉะนั้นเราจะกลับไปดูที่ดาเนียลอีกครั้งหนึ่ง ดาเนียลบทที่ 3 ข้อ 6 และในข้อ 14 ถึงข้อ 18 เอาล่ะ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ออกกฎบัญญัติว่า ผู้ใดที่ไม่กราบนมัสการ รูปปั้นประติมากรที่เขาทำขึ้นก็ให้โยนผู้นั้นเข้าไปในเตาที่ไฟลุกขึ้นทันที และ ประติมากรทองคำนี้แน่นอนว่าทำมาจากทอง ฉะนั้นเขาคงไม่มีปัญหาเรื่องเงิน รูปปั้นนี้สูง 27 เมตร กว้าง 3 เมตร ซึ่งเป็นประติมากรที่ค่อนข้างใหญ่ เนบูคัดเนสซาร์ตรัสแก่เขาว่า ชัดรัก เมชาก และอเบเนโกเอ๋ย ซึ่งเป็นเพื่อนของดาเนียล ที่ถูกจับมาเข้าไปอยู่ในวังพร้อมกันกับเขา มันเป็นที่ที่เขาไม่ได้อยากจะเข้าไปอยู่ แต่กษัตริย์ก็จับพวกเขามาและนำมาที่พระราชวังและฝึกพวกเขาให้รับใช้กษัตริย์ พระเจ้าพร้อมใจแล้วพระเจ้าได้ยิน เสียงเขาสาดปี่พิณเขาคู่พิณสีสายพิณใหญ่ปี่ถุงและเครื่องดนตรีทุกชนิด เจ้าจงกราบนมัสการประติมากรซึ่งเราได้สร้างไว้ แต่ถ้าเจ้าไม่นมัสการ ก็จะต้องโยนเจ้าเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่ทันที แล้วพระองค์ไหนจะช่วยกู้เจ้าให้พ้นจากมือของเราได้ ชัดรัก เมชาก และอเบเนโกทูลพระราชาว่า ข้าแต่เนบูคัดเนสซาร์ ข้าพระบาททั้งหลายไม่จำเป็นต้องตอบฝ่าพระบาทในเรื่องนี้ ข้าแต่พระราชาถ้าพระเจ้าของพวกข้าพระบาท ผู้ซึ่งพวกข้าพระบาทปรนนิบัตินั้น พระองค์จะทรงช่วยกู้พวกข้าพระบาทให้พ้นจากเตาไฟที่ลุกอยู่ พระองค์ก็จะทรงช่วยกู้พวกข้าพระบาทให้พ้นจากพระหัตถ์ของฝ่าพระบาท แต่ข้อต่อไปมีพลังมาก ถึงแม้ไม่เป็นเช่นนั้น ข้าแต่พระราชาขอฝ่าพระบาททรงทราบว่าพวกข้าพระบาทจะไม่ปรนนิบัติพระของฝ่าพระบาทหรือนมัสการประติมากรทองคำซึ่งฝ่าพระบาทได้ทรงตั้งขึ้น ว้าว ฉันขอปรบมือให้เขาเลย และฉันก็เชื่อว่าคุณเองก็ปรบมือด้วย เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเขาและเขาอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ แต่ถึงแม้ว่าพระองค์จะไม่ช่วยเราก็จะไม่ยอมที่จะรับใช้พระองค์ ฉันจะบอกอะไรให้ว่ามารมันไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงกับคนที่ยึดมั่นในพระเจ้า ฉันจะบอกคุณตามตรงว่าเราจะไม่ได้รับทุกอย่างทั้งหมดอย่างที่เราอยากได้ในขณะที่เรายังอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเหลืออะไรให้คุณ เวลาที่คุณจากโลกนี้ไปยังสวรรค์นั้น จะไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีการร้องไห้ ไม่มีน้ำตา ไม่มีปัญหา ไม่มีที่มืดอีก ฉะนั้นเราวางใจในพระเจ้า เมื่อบุตรมนุษย์มา ท่านยังจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือ ฉะนั้นเราควรจะยึดความเชื่อไว้ จนถึงวินาทีสุดท้ายของเราและเชื่อว่าพระองค์นั้นแสนดี ที่จะทรงมอบทางออกให้กับเรา เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย และพวกเขาก็ได้ถูกโยนเข้าไปในเตาไฟ เพราะเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง และนั่นเป็นสิ่งที่ฉันอยากจะเห็น ไม่ใช่ทุกคนที่เจอกับปัญหาเพราะเขาทำในสิ่งที่ผิด พวกเขาได้ถูกโยนไปในเตาไฟเพราะเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับพระเจ้าบางครั้งพระเจ้าจะทดสอบความเชื่อของเรา เมื่อคุณถูกทดลองความเชื่อและถ้าคุณสอบผ่านความเชื่อของคุณก็จะโตขึ้นและเข้มแข็งขึ้นด้วย พวกเขาถูกโยนเข้าไปในเตาไฟ เพราะเขาเลือกที่จะไม่กราบนมัสการเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่กราบนมัสการ แน่นอนว่านั่นทำให้กษัตริย์โมโห และทรงสั่งให้เพิ่มไฟให้ร้อนขึ้น7 เท่าซึ่งมันเป็นความร้อนที่มากกว่าปกติ แล้วเนบูคัดเนสซาร์พระพักตร์ของพระองค์ก็แสดงความไม่พอใจชัดรักเมชากและอเบเนโก ท่าทีของพระองค์ที่มีต่อพวกเขาก็เปลี่ยนไป พระองค์มีรับสั่งให้ทำเตาไฟให้ร้อนกว่าปกติ อีก7 เท่า ฉันชอบตรงนี้มากที่พวกเขาถูกมัดไว้และเมื่อพวกเขาออกมาเชือกนั้นก็หลุด และคุณจะเข้าใจในข้อนี้ว่าฉันหมายความว่ายังไง หลายครั้งที่เรามีปัญหา ติดยาเสพติดมีปัญหามีนิสัยที่ไม่ดีในชีวิตของเราสิ่งที่เราพยายามที่จะหยุดมัน และเราอาจจะเข้าไปอยู่ในที่มืดนั้นหรือ เตาไฟร้อนๆหรือสิ่งต่างๆที่สร้างปัญหาให้กับเรา แต่เมื่อเราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเราก็มักจะเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น ใช้เวลากับพระองค์มากขึ้นกว่าเดิมกว่าที่เคยทำ และกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์เราก็มักจะร้องไห้กับพระเจ้ามากกว่า ที่เราเคยทำมันน่าแปลกใจมากว่าในเวลาที่เรามีปัญหาเราสามารถหาเวลาให้กับพระเจ้าได้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยทำ ในพระคัมภีร์บอกว่าเขาถูกมัด กษัตริย์มัดพวกเขาไว้ด้วยเชือกพวกเขาถูกมัดระหว่างที่อยู่ในเตาไฟนั้นแต่ ฟังให้ดีนะคะ ดาเนียลบทที่3ข้อที่20ถึงข้อ30และพระองค์มีรับสั่งให้บางคนที่มีกำลังมากในกองทัพมามัดชัดรักเมชากและอเบเนโกและให้โยนเข้าไปในเตาไฟที่ลุกอยู่ แล้วคนเหล่านั้นก็ถูกมัดไว้ด้วยขณะที่ใส่เสื้อกางเกงหมวกและเครื่องแต่งกายอื่นๆและถูกโยนเข้าไปในเตาไฟที่ลุกอยู่ลองใช้จินตนาการดู และลองคิดตามนี้ เนื่องจากพระบัญชาของกษัตริย์นั้นเร่งด่วนมากและเตาไฟก็ร้อนจัด เปลวไฟจึงได้ฆ่าทหาร ที่อุ้มชัดรักเมชากและอเบเนโกเข้าไปในเตาไฟ ชายทั้งสามคนนี้ถูกมัดอย่างแน่นหนา ด้วยเชือก แล้วก็ถูกโยนเข้าไปในเตาไฟชัดรักเมชากและอเบเนโกก็ตกลงไปในเตาไฟนั้น ขณะนั้นกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ประหลาดพระทัย ทรงลุกขึ้นโดยฉับพลัน พระองค์ตรัสกับบรรดาพระสหายของพระองค์ว่าเรามัดสามคนโยนเข้าไปในไฟ ไม่ใช่หรือ เขาทูลตอบพระราชาว่าข้าแต่พระราชาจริงพะยะค่ะ พระองค์ตรัสตอบว่าแต่เราเห็น4 คน กำลังเดินอยู่กลางไฟ ไม่ถูกมัดและไม่เป็นอันตราย รูปร่างของคนที่4นั้นดูเหมือนองค์เทพบุตรเอาล่ะทายสิใครอยู่ในเตาไฟนั้นกับชัดรักเมชากและอเบเนโก พระเยซู และพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอเมื่อเรามีปัญหา เราอาจจะมองไม่เห็นพระองค์ด้วยตาของเรา เหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ให้เนบูคัดเนสซาร์ได้เห็นในสถานการณ์นั้นพระองค์ตรัสว่าเราจะไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งท่านเลย และเมื่อคุณเจอปัญหาเมื่อคุณตกอยู่ในที่มืดบางครั้งเพื่อนของคุณก็ทิ้งคุณไป แต่พระเยซูจะไม่ทรงทิ้งคุณและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตหรือคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวแค่ไหน ฉันอยากให้คุณบอกกับตัวเองว่าพระเจ้าทรงอยู่กับฉัน พระองค์ไม่เพียงแค่อยู่กับคุณเท่านั้นถ้าคุณบังเกิดใหม่ถ้าคุณได้มอบชีวิตให้กับพระคริสต์แล้วพระองค์ก็จะอยู่ในคุณ อาทิตย์ที่แล้วที่ฉันได้สอนที่ฉันให้คนใช้เวลา30วินาทีที่จะหลับตาและพูดในใจว่าพระเจ้าอยู่ในฉัน พระเจ้าอยู่ในฉัน ฉันขอหนุนใจให้คุณทำหลังจากที่ดูรายการจบในวันนี้ บางครั้งเราอาจจะได้ยินสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็ปล่อยผ่านไป แต่ถ้าคุณได้ใช้เวลาใคร่ครวญความจริงที่อยู่ในพระวจนะสักหน่อย มันก็จะส่งผลให้กับชีวิตของคุณอย่างมาก พวกเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง พวกเขาได้บอกว่าไม่ว่ากษัตริย์จะทำอะไรกับเขา เขาก็ยังจะติดตามพระเจ้า และพวกเขาก็โดนลงโทษเพราะเรื่องนี้ ถูกโยนเข้าไปในเตาไฟที่ร้อนกว่าเดิมถึง7 เท่า มันร้อนถึงขนาดทำให้คนที่โยนพวกเขาเข้าไปในเตาไฟนั้นตายด้วย และเมื่อ กษัตริย์ได้เพ่งดู และเห็นคน4 คนอยู่ในนั้น และเชือกที่มัดชัดรักเมชากและอเบเนโกก็ถูกปลดออก แล้วเนบูคัดเนสซาร์เสด็จมาใกล้ประตูเตาที่ไฟลุกอยู่นั้นตรัสว่าชัดรักเมชากและอเบเนโกผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้สูงสุดจงออกมาเถิด จงมาที่นี่ แล้วชัดรักเมชากและอเบเนโกก็เดินออกมาจากไฟ พวกอุปราชองคมนตรีผู้ว่าราชการมณฑลและพระสหายของกษัตริย์ก็ห้อมล้อมเข้ามา พวกเขาเห็นว่าฉันชอบมากไฟไม่มีอำนาจอะไรเหนือร่างกายของคนเหล่านี้ ผมบนศีรษะของเขาก็ไม่งอ เสื้อก็ไม่เสียหายไม่มีกลิ่นไฟที่ตัวพวกเขาเลย ฉันชอบมากมันไม่มีหลักฐานเลยว่า พวกเขาได้ผ่านอะไรมาบ้าง และคุณรู้ไหมฉันคิดว่าหลายคนที่มองฉันในวันนี้ คงนึกไม่ออกว่า ชีวิตวัยเด็กของฉันเป็นยังไง นอกจากจะได้ยินเวลาที่ฉันเล่าให้ฟังตลอดเวลา คุณคงนึกภาพไม่ออกว่าสามีคนแรกของฉัน นอกใจฉันหลายครั้งต่อหลายครั้งและทิ้งฉัน ให้อยู่ที่ต่างรัฐถึง2 ครั้ง ตอนนั้นฉันก็ยังเด็กอายุแค่18 ปี คุณคงนึกภาพไม่ออกว่าพ่อของฉันล่วงละเมิดฉันทำร้ายฉันอยู่นานหลายต่อหลายปี คุณคงนึกภาพไม่ออกว่า ฉันเป็นมะเร็งเต้านมมาครั้งหนึ่ง รู้ไหมว่าทำไมเพราะเมื่อคุณปล่อยให้พระเจ้าจัดการกับปัญหาของคุณ คุณก็จะออกมาอย่างผู้มีชัยชนะที่แม้แต่กลิ่นควันบนตัวคุณก็ไม่มี และคุณบางคน อาจทำผิดพลาดอยู่ คุณคิดว่าคุณไม่สามารถเอาชนะอดีตของคุณได้ คุณอาจจะคิดว่า ชีวิตของคุณเป็นชีวิตที่ไม่มีค่า เพราะคุณมีอดีตที่ไม่ดี หรือคุณได้ทำอะไรผิดพลาดในอดีต หรือมีสิ่งไม่ดีมากมายเกิดขึ้นกับคุณในอดีต แต่ถ้าคุณมอบทุกอย่างนั้นให้กับพระเจ้า ฉันจะบอกคุณว่าคุณจะออกมาอีกด้านหนึ่งโดยที่ไม่มีกลิ่นควันบนตัวคุณเลย คุณจะมีชีวิตที่ดีได้ ที่ไม่มีใครจะคิดเลยว่าคุณได้ผ่านอะไรมาบ้างในอดีต และคุณจะได้ทรัพย์สมบัตินี้จากที่มืด และมันได้เตรียมคุณที่คุณสามารถช่วยคนอื่นได้ ฉันชอบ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 เรื่องนี้มาก เอาล่ะ ดูตรงนี้ แล้วกษัตริย์ได้ตรัสว่า ก่อนอื่น ขออ่านเรื่องนี้ให้จบก่อน เนบูคัดเนสซาร์ตรัสว่า สาธุการแด่พระเจ้าของชัดรักเมชากและอเบเนโก นั่นมันก็ดีมาก ตอนนี้เรามีกษัตริย์ที่ไหว้รูปเคารพสรรเสริญพระเจ้าที่แท้จริง พระองค์ผู้ทรงใช้ทูตสวรรค์มาช่วยกู้ผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้ที่วางใจในพระองค์ไม่ฟังคำบัญชาของกษัตริย์ และยอมพลีชีวิตของเขาเสียดีกว่า ปรนนิบัติและนมัสการพระอื่น นอกจากพระเจ้าของพวกเขาเอง เราควรมีคนที่จริงจังแบบนี้มากขึ้นในโลกของเรานี้ เพราะฉะนั้นเราจึงออกกฤษฎีกาว่าชนทุกชาติ ทุกเผ่าทุกภาษาคนใดที่กล่าวลบหลู่พระเจ้าของชัดรัก เมชากและอเบเนโก จะถูกทึ้งแขนขาออกเสีย และบ้านเรือนของเขาจะถูกทำให้เป็นเศษเล็กเศษน้อย เพราะไม่มีพระอื่นใดที่สามารถช่วยกู้แบบนี้ได้ ฟังให้ดี กษัตริย์ได้ให้สัญญากับชัดรัก เมชาก และอเบเนโก และคุณรู้ไหมเมื่อคุณนั่ง อยู่ในความมืด และคุณวางความเชื่อไว้กับพระเจ้า เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางปัญหา และคุณยังเชื่อในพระเจ้า ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหน ให้คุณพูดเสมอว่าพระเจ้าลูกวางใจพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระองค์จะจัดการกับเรื่องนี้ ฉันจะบอกคุณว่าถ้าคุณเลิกกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไง คุณจะเห็นว่ามันน่าสมเพชแค่ไหนที่คุณเสียเวลาเอาแต่คิดว่าคนอื่นคิดยังไงกับคุณ คุณมีบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นมากในตอนนี้ เลิกกังวลกับสิ่งไร้สาระที่ ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คุณได้เรียนรู้หลายอย่างในเวลาแบบนั้น เราเอาแต่กังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงจนถึงวันที่เรามีปัญหาจริงๆที่เราจะต้องจัดการ พวกเขาได้รับการเลื่อนขั้น พระคัมภีร์บอกว่า มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทนทุกข์เพราะเห็นแก่ความชอบธรรม แต่อย่าทนทุกข์ให้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง 1 เปโตรบทที่2ข้อ19ถึง21 เพราะว่าสิ่งนี้เป็นที่พอพระทัยก็ต่อเมื่อคนหนึ่งคนใดด้วยเห็นแก่พระเจ้ายอมแบกความเจ็บปวดต่างๆ โดยทนทุกข์อย่างไร้ความเป็นธรรมเดี๋ยวก่อนนะ ครั้งแรกที่ฉันอ่านข้อนี้เมื่อ 45 ปีที่แล้ว ฉันไม่คิดว่าฉันจะชอบข้อนี้เลย ทำไมมันถึงเป็นเรื่องดีที่ต้องทนทุกข์ เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง เพราะจะเป็นความดีความชอบอย่างไร ถ้าพวกท่านสู้ทนเมื่อถูกเฆี่ยนเพราะการชั่วนั้น แต่ถ้าพวกท่านทำดีและต้องทนทุกข์ลำบาก สิ่งนี้จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แล้วทำไมพระเจ้าถึงพอพระทัย ที่ฉันต้องทนทุกข์ด้วย พระเจ้าไม่ได้ชอบที่เราจะต้องทนทุกข์ แต่ทรงพอพระทัยเมื่อเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องระหว่างที่เราต้องทนทุกข์นั้น เมื่อคุณมีท่าทีที่ถูกต้องระหว่างที่ทนทุกข์ ในช่วงเวลานั้นคุณยังรักพระองค์เหมือนเดิม หรือมากกว่าที่คุณเคยมีตอนที่ไม่มีปัญหา พระองค์พอพระทัยกับท่าทีที่ถูกต้อง เมื่อเราทนทุกข์ ฉันขอถามคุณอย่างที่ฉันได้ถามไปในตอนที่แล้วว่า ตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ แล้วท่าทีของคุณเป็นแบบไหน คุณกำลังบ่น พึมพำ หรืออาจจะรู้สึกโมโหพระเจ้าเพราะคุณคิดว่าพระองค์ทรงช่วยลูกได้ แต่ลูกไม่เข้าใจว่าทำไมพระองค์ไม่ทำ หรือ คุณอาจจะบอกว่า พระเจ้าลูกรักพระองค์ ลูกวางใจพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระองค์จะทำให้สิ่งนี้ออกมาดีได้ ขอทรงช่วยลูก ที่จะมีท่าทีที่ถูกต้อง และจะยังคงรับใช้พระเจ้าต่อไปเหมือนอย่างที่เคยทำตอนที่สถานการณ์ทุกอย่างยังดีอยู่ เอาล่ะฟังให้ดี พระเจ้าทรงเรียกพวกท่าน เพื่อจุดประสงค์นี้ เพราะว่าพระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อพวกท่าน พระองค์ทรงวางแบบอย่างแก่พวกท่านเพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ เราเคยได้ยินพระเยซูบ่นบ้างไหมกับสิ่งที่พระองค์ต้องเผชิญ คุณคิดว่าพระองค์อยากไปที่กางเขนงั้นเหรอ ไม่เลยพระองค์ไม่ได้อยากไปที่กางเขนนั้น ในบันทึกของแมทธิวในเหตุการณ์ที่สวนเกเสมนีระหว่างที่พระองค์ทรงรอทหารมาจับกุมพระองค์3 ครั้งที่พระองค์ทรงออกไปอธิษฐาน พระเจ้าโปรดเลื่อนถ้วยนี้ไปจากลูกด้วย แต่ยังไงก็ตามขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ใช่ลูก พระองค์ไม่ได้อยากไปและไม่ได้อยากทนทุกข์ไม่มีใครเลือกที่จะทนทุกข์ พระองค์ไม่ได้อยากไปทนทุกข์ที่กางเขนและรับเอาความบาปของเรา รู้ไหมว่ามันเป็นสิ่งที่แย่แค่ไหนสำหรับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงถูกทุบตีอย่างหนักก่อนหน้านั้น พวกเขาเอามงกุฎหนามมาใส่ที่ศีรษะของพระองค์แล้วหน้าของพระองค์ก็มีแต่เลือด ทรงถูกกระทำแบบนี้ระหว่างที่รับเอาความผิดบาปของโลกไว้ที่พระองค์เอง พระองค์ตรัสว่าทรงไม่อยากทำไม่มีใครอยากทำแต่ยังไงก็ตามก็ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ฉะนั้นพระองค์เองก็ไม่ได้อยากทนทุกข์ลำบากแต่ทรงต้องการทำน้ำพระทัยของพระเจ้ามากกว่าความต้องการของพระองค์เองและนั่นเป็นสิ่งที่ฉันกำลังสอนในวันนี้1 เปโตรบทที่4ข้อ19ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายที่ทนทุกข์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ฝากวิญญาณจิตของตนไว้ พระผู้สร้างผู้ซื่อสัตย์และทำความดีต่อไป ถ้าคุณเคยใช้ตู้อัตโนมัติของธนาคาร ที่จะเข้าไปเพื่อที่จะ ฝากเงิน ค่ะคุณจำเป็นต้องฝากเงินด้วยตัวของคุณเอง พนักงานจะไม่ทำให้คุณในทำนองเดียวกันคุณต้องฝากตัวคุณเอง ไว้กับพระเจ้า และทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป การจู่โจมจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเลื่อนขั้นคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องเมื่ออยู่ในเวลาที่ยากลำบากคุณก็จะได้รับการเลื่อนขั้นและก็มีการจู่โจมอีก ดาเนียลบทที่6ข้อ1ถึง5ดาริอัสพอพระทัยแต่งตั้งอุปราช120คนเพื่อให้ปกครองทั่วราชอาณาจักร และทรงตั้งอภิรัฐมนตรี3คนอยู่เหนือพวกอุปราช ดาเนียลก็เป็นอภิรัฐมนตรีคนหนึ่ง ซึ่งจะรับรายงานจากอุปราชเพื่อกษัตริย์จะไม่ขาดประโยชน์และตอนนี้ดาเนียลได้อยู่ในจุดที่สูงสุดมาก ของการเลื่อนขั้น เขาได้รับมอบหมาย เขามีอำนาจกว่าคนมากมายซึ่งนั่นก็ทำให้คนอื่นไม่พอใจแต่เขารู้ว่าดาเนียลนั้นจริงจังกับพระเจ้ามากที่เขาไม่สามารถล่อให้ดาเนียลทำอะไรผิดได้เลยนอกจากว่าเขาจะหาวิธีบางอย่าง โดยการใช้ความยึดมั่นที่เขามีต่อพระเจ้ามาเป็นเครื่องมือ พวกเขาอิจฉา แล้วก็เริ่มวางแผน พวกเขาได้ไปหากษัตริย์ พระราชาทรงยิ่งใหญ่นัก ขอทรงทำกฎหมาย ที่ให้คนอธิษฐานเทิดทูนพระองค์ผู้เดียวเถิด ก็ไม่รู้ว่าต้องทำนานแค่ไหนแต่ก็นานพอดู ค่ะ เขารู้ดีว่าดาเนียลไม่มีวันที่จะหยุดอธิษฐาน ต่อพระเจ้าของเขา อภิรัฐมนตรีและอุปราชทั้งหลายจึงหาเหตุ ฟ้องดาเนียล ในเรื่องราชอาณาจักร แต่ก็หาความผิดไม่ได้ เพราะท่านเป็นคนซื่อสัตย์จะหาความพลั้งพลาดหรือการทุจริตในท่านไม่ได้เลย คนเหล่านี้จึงพูดกันว่าไม่มีทางหาเหตุฟ้องดาเนียลได้นอกจากเราจะหาเหตุในเรื่องธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของเขา ดาเนียลได้รับการเลื่อนขั้นไปสู่ตำแหน่งใหม่แต่ฉันพูดเสมอว่าขั้นใหม่ก็จะเจอมารตัวใหม่ อาจารย์เปาโลได้บอกว่าการงานที่เกิดผลจะมีคนขัดขวางมากด้วย หลายครั้งที่เราจะคิดฉันก็อยากจะเป็นประธานของบริษัทหรือฉันอยากจะเป็น CEO ของบริษัทนี้ หรือฉันอยากจะมีพันธกิจเหมือนอย่างที่จอยซ์ทำหรือฉันอยากจะเป็นผู้นำนมัสการแต่คุณรู้ไหมหลายคนกำลังขอในสิ่งที่เขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังขออะไรอยู่ กับทุกโอกาสที่มีให้นั้นตามมาด้วยความรับผิดชอบ และหน้าที่การงานมากมายและงานพิเศษอีกมากมาย กฎหมายที่สั่งห้ามไม่ให้ใครอธิษฐานต่อพระอื่นนอกจากกษัตริย์ดาริอัสก็มีขึ้น และหากใครฝ่าฝืน พวกเขาก็จะถูกโยนเข้าไปในถ้ำสิงโต และอยู่ในถ้ำนั้นตลอดทั้งคืนซึ่งแน่นอนว่าเขาจะต้องถูกสิงโตกิน ดาเนียลบทที่6ข้อ10เป็นตอนที่ต้องตัดสินใจ คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจคุณจำเป็นต้องเลือก เมื่อดาเนียลทราบว่ากษัตริย์ลงนามในหนังสือสำคัญนั้นแล้วฟังให้ดีนะท่านก็กลับบ้านแล้วก็ขึ้นไปบนห้องชั้นบน แล้วหน้าต่างก็เปิดอยู่ ไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และท่านก็คุกเข่าลงวันละ3 ครั้งอธิษฐานและขอบคุณพระเจ้าของท่านอย่างที่เคยทำเสมอ ฉันชอบมาก บางทีบางคนอาจจะพูดว่าฉันก็อธิษฐานนะแต่คงปิดหน้าต่างไว้ เขาไม่ได้ปิดหน้าต่างเลยเขาทำเหมือนเดิม ทุกอย่าง แน่นอนว่าคงอธิษฐานดังเหมือนเดิมด้วยฉันคิดว่าเขาอาจจะอธิษฐานดังกว่าเดิมก็ได้ เดาซิว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถูกโยนไปในถ้ำสิงโต แต่ ในวันรุ่งขึ้นเขาไม่เป็นอะไรเลย เขาบอกว่าพระเจ้าของข้าพระบาททรงใช้ทูตสวรรค์ มาปกป้องข้าไว้ จากสิงโต มันไม่ทำร้ายข้าพระบาทเพราะการปกป้องของพระเจ้าอยู่เหนือข้าพระบาท และฉันอยากจะบอกคุณก่อนจบรายการในวันนี้ว่า เมื่อคุณทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พระเจ้าจะเข้ามาช่วยคุณพระองค์จะส่งทูตสวรรค์มาช่วยคุณ คุณจะไม่มีแม้แต่กลิ่นควันหรือหลักฐานที่บอกว่าคุณได้ผ่านเวลาที่ยากลำบากมา ฉะนั้นเลือกตัดสินใจในวันนี้ไม่ว่าคุณจะต้องทนทุกข์ในระหว่างที่คุณทำสิ่งที่ถูกต้องคุณก็จะต้องทำสิ่งดีนั้นต่อไปเพราะสิ่งสำคัญสิ่งแรกที่คุณจะยึดมั่นก็คือพระเจ้า